สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้อยู่กับอีสานออนทัวร์เช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ยอดพวงมาลัยน้องอุ๋งอิงค่ะพี่น้องค่ะล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดีใจนะคะ แสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยค่ะพี่น้องค่ะล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงคิดว่าไปไกลกว่านี้ค่ะ แล้วก็ยังติดตามมาตลอดนะคะว่าลุ้นตลอดค่ะว่าน้องเนี่ยจะทำได้เท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ จนกระทั่งมื้อนี้ค่ะล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยินดีกับน้องอุ๋งอิงมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คิดว่าน้องแบบอุ้ยยังไงก็ถึงอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะจริงค่ะ ถึงแน่นอนนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะ นี่นะคะ คุณพ่อการชัยค่ะยังได้บอกอีกค่ะว่าขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบพ่อพ่อแม่แม่ถ้า พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านไม่คิดว่าจะมีวันนี้มาลัยล้านแตกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแฮชแท็กมาลัยปิดวงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะแฮชแท็กการชัยลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีนะคะกับคุณพ่อการชัยค่ะน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็บอสโจค่ะพี่น้องค่ะ เก่งจริงๆเลยนะคะสำหรับสาวตัวน้อยนะคะพลังเสียงมหัศจรรย์คนนี้ค่ะพี่น้องคะทำให้แม่ยกหลายๆท่านหลงรักไม่เว้นเลยนะคะบ่ว่ามือใดมือใดนะคะก็ได้สู้มือค่ะสำหรับพวงมาลัยนะคะของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะดีใจกับน้องอุ๋งอิงมากๆเลยค่ะ เชื่อได้ว่ายังได้เยอะกว่านี้นะคะ พี่น้องคะเรามาล้อลุ้นกันค่ะ ว่าจะไปไกลได้ถึงเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับพวงมาลัยปิดวงน้องอุ๋งอิงค่ะ พี่น้องคะเชื่อได้ว่ายังไปแบบเลยๆยอดนี้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยเป็นเด็กน้องชมค่ะเป็นเด็กที่เก่งมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะบว่าซิเรื่องการแสดงเรื่องร้องเรื่องล้ำนะคะพี่น้องค่ะน้องสามารถทำได้ตลอดเลยค่ะ เรากับพยายามฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิงค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการใหม่ๆนะคะ น้องก็ยังไม่เก่งเท่านี้ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่น้องนะคะไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะบ่หยุดพัฒนาเจ้าของนะคะก็เลยสามารถให้เจ้าของนะคะ ไปต่อได้ในเวทีของหมอลำเพชรบ้านแพง แล้วก็อยู่ในความ อยู่ในอยู่บนเวทีที่สวยงามเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบว่าสิหันไปทางใดนะคะ พี่น้องค่ะแฟนคลับแม่ยกนี่ก็ฮักหลายนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิงค่ะ เป็นหมอลำนะคะที่อายุน้อยแต่ว่าได้พวงมาลัยทุกวันแล้วก็ได้เยอะทุกๆวันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบว่าบอโจเนี่ยต้องเอ่ยปากบอกเลยว่าเกิดมาบ่เคยพบบ่เคยพ้อคนใดพวงมาลัยหลายซุมือปานนี้ค่ะพี่น้องคะไม่เคยเจอจริงๆนะคะสำหรับบอสโจนะคะยังได้เอ่ยปากมาพูดเลยค่ะพี่น้องค่ะก็ยินดีนะคะกับน้องอุ๋งอิงด้วยละกันค่ะ ก็ทำเป็นกำลังใจให้นะคะก็พยายามนะคะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะน้องอุ๋งอิงค่ะ ก็ยินดีนะคะกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยค่ะกะทั้งหลายๆคนนะคะกะซีสงสัยว่าอุ๋งอิงนี่มาจากไซจังใดเนาะคะพี่น้องค่ะบอสโจนี่คือแบบปั่นเต็มที่เลยนะคะพี่น้องค่ะหลายๆคนคงรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยย้อนน้องอุ๋งอิงกับมีนะคะพี่น้องค่ะกะฝากเป็นกำลังใจ กะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจค่ะให้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะขอให้เติบโตไปเรื่อยๆนะคะขอให้เป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปเรื่อยๆค่ะ ยินดีกับน้องอุ๋งอิงจริงๆเลยนะคะพ่อการชัยค่ะยังได้บอกอีกนะคะบอกว่าแทบช็อกเราทำได้มาลัยล้านแตกแล้วนะคะ ขอบคุณแรงใจนะคะจาก เอฟ ซี พลังเงียบค่ะพี่น้องคะแล้วก็พ่อแม่ทุกๆท่านเลยนะคะยินดีค่ะกับน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะน้องอุ๋งอิงเองเนี่ยก็ไม่ได้แบบไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะมีวันนี้จะทำได้ขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบ่คิดว่าสิมีแม่ยกหลายปานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นจังใดนะคะก็ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงต่อไปค่ะพี่น้องค่ะลุ้นตามๆไปค่ะว่าพวงมาลัยปิดวงนี้น้องอุ๋งอิงจะหยุดที่เท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่วายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะทางน้องอุ๋งอิงเพชรมา ทางน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะเรียกได้ว่ามาแรงต่อเนื่องจริงๆค่ะเพราะว่าขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะคุณผู้ชมค่ะ สองพันยี่สิบสี่ นี้น้องยังได้เป็นลำดับที่หนึ่งอยู่เลยค่ะติดอันดับหนึ่งมาตลอดนะคะบ่เคยลดบ่เคยแผ่วเลยนะคะพี่น้องค่ะสุดยอดจริงๆค่ะสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ค่ะพี่น้องค่ะเก่งอิหลีนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะปีที่แล้วได้ขวัญใจสายหน้าฮ้านนะคะปีนี้นะคะน้องจะชนะเลิศไว้ค่ะอันดับหนึ่งไหมนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่ยังบ่โหลดแอปค่ะพี่น้องค่ะใครที่แบบว่าบ่ทันได้โหวตให้น้องรักใครเชียร์ใครสามารถเข้าไปโหวตได้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้นะคะคะแนนของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะก็ยังขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่ยังไม่โหวตนะคะรีบไปโหวตได้เลยนะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะถึงวันที่ยี่สิบพฤษภานี้ค่ะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะรักใครเชียร์ใครรีบไปโหวตเลยค่ะผ่านแอปนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจินจะทิ้งท้าย เดี๋ยวจินจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถไปดูได้เลยนะคะดาวน์โหลดได้ทุกเครื่องค่ะทั้ง ไอ โอ เอส แล้วก็ Android ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ศิลปินของทุกท่านได้เลยนะคะรักใครเชียร์ใครค่ะก็ไปโหวตได้เลยค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะน้องอุ๋งอิงนะคะบอสโจด้วยละกันค่ะขอให้เก่งแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะเฮ็ดให้แม่ยกฮักไว้ค่ะพี่น้องคะเชื่อว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยไม่มีตกต่ำจริงๆค่ะแล้วก็ ในอนาคตเนี่ยเชื่อว่าน้องจะดังไปกว่านี้แน่นอนเป็นนาง เป็นหมอลำสาวนะคะนางเอกสาวที่ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนค่ะดีไม่ดีนะคะอาจจะได้ไปโกอินเตอร์ต่างประเทศคือคุณไมค์พัชรีก็ได้นะคะพี่น้องคะแล้วก็เหมือนคล้ายๆศิลปินหลายๆท่านนะคะศิลปินหมอลำก็ได้โกอินเตอร์ตา ศิลปินหมอลำนะคะก็ได้โกอินเตอร์ไปต่างประเทศหลายๆคนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าน้องอุ๋งอิงทำได้แน่นอนนะคะสำหรับงานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าถ้าน้องยังเก่งแบบนี้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแบบนี้เชื่อว่าสักวันหนึ่งนะคะน้องต้องได้โกอินเตอร์แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องอุ๋งอิงด้วยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะพอคุณพ่อกานต์ชัยค่ะได้โพสต์แบบนี้ออกไปนะคะทำเอาหลายๆคนนะคะถึงกับตกใจค่ะว่าเอ้าเมื่อวานนี้ยังไม่ถึงล้านเลยวันนี้ถึงล้านแล้วเหรอทำให้หลายๆคนตกใจว่าขึ้นเร็วมากๆค่ะสำหรับพวงมาลัยปิดวงน้องอุ๋งอิงค่ะพี่น้องค่ะนี่นะคะหลายคนค่ะก็แสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าสุดปังยินดีด้วยนะคะนี่นะคะสุดยอดมากเลยครับนี่นะคะป้าดอุ๋งอิงของแท้เครดิตพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ผู้อยู่เคียงข้างน้องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผู้ที่คอยให้กำลังผู้ที่คอยให้กำลังใจผลักดันมาลัยจากหลักร้อยมาหลักแสนแสนมาถึงล้านและพลัง เอฟ ซี พลังเงียบขอบคุณทุกคนนะคะทุกคนสุดยอดมากๆนี่นะคะพี่น้องค่ะสุดยอดจริงๆค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิงค่ะสุดยอดจริงๆค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะนี่นะคะถ้าบ่พักกลับไปต่อวงเล็บอีหลาวาแล้วแต่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นสิเมตตาเด้อจ้าไปเรื่อยๆกว่าจะฮอดปิดฤดูกาลบวกวันเกิดอีกเพื่อมีคนโชคมานกะสิได้หลายเติบอยู่ครับนี่นะคะจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เยอะแน่นอนนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิงค่ะพ่อกานต์ชัยสุดยอดสมแล้วที่ฮักลูกหลานแบบจริงใจไม่มีเงื่อนไขนะคะสุดยอดจริงๆค่ะความรักและความสามัคคีกันจึงทำให้มีวันนี้ค่ะจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะยินดีนะคะกับน้องอุ๋งอิงน้ำค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปค่ะขอให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะยังไงก็มีคุณพ่อกานต์ชัยนะคะมีบอสโจค่ะผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะพี่น้องค่ะส่วนใครที่อยากให้กำลังใจน้องนะคะสามารถไปติดตามน้องนะคะได้อ่าทางช่องทางแอปฟ้าเลยนะคะพี่น้องคะไปติดตามน้องนะคะได้ช่องทางแอปฟ้าแล้วก็แอปแดงนะคะแอปดำนะคะพี่น้องคะก็ไปติดตามได้เลยนะคะพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะส่วนวันนี้นะคะขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะทางช่องทาง YouTube อีสานออนทัวร์ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ